สวัสดีจ้าพี่น้องแม่น้อยจะตำแจ่วบองแบบเครื่องสดนะคะแม่น้อยก็เตรียมหอมเตรียมกระเทียมเตรียมตะไคร้หั่นลงครกนะคะแล้วก็จะโขลกแบบหยาบๆจะบ่โขลกละเอียดนะคะเพราะว่าแม่น้อยมักกินแบบเครื่องแบบว่าให้มันแบบว่าเฮาเคี่ยวลงไปแล้วให้ได้สัมผัสกับเครื่องมันนำเนาะค่ะแม่น้อยก็จะขอโขลกก่อนนะคะโขลกหยาบๆหอมกระเทียมแล้วก็ตะไคร้นะคะเดี๋ยวเราจะโขลกหยาบกันก่อนแล้วจะมาปรุงต่อจ้ะใส่ปลาแดกปลาสร้อยเข้าไปแล้วจ้าแล้วก็จะโขลกนี่กระปุกหนึ่งนะคะปลาแดกปลาสร้อยเดี๋ยวโขลกโขลกแล้วจังใส่พริกป่นนะคะตำบ่ยากเฮาสิเฮาสิบ่ตำให้มันแหลกเกินไปเพราะว่าแจ่วบองแบบให้มันมีตอนปลาแดกนำพี่น้องมันจังสิแซ่บบ่แม่นสิไปตำให้มันแหลกมากหลายมันก็สิบ่แซ่บในสไตล์ของมันอยู่นั้นมันต้องได้คุยเข้าขึ้นมาแล้วมันต้องเจอตอนปลาแดกนำนะคะแต่แซ่บบ่พี่น้องใส่พริกเข้าไปจ้ะเผ็ดเผ็ดจะเดือดตายไปโลดนะจ๊ะหมดเลยผงนัวน้ำมะขามเปียกนะคะโขลกให้เข้ากันให้มันนวลนวลแป๊บหนึ่งโขลกตัวเลียตัวเลียแป๊บเดียวนะคะนวลเนียนน่ากินละสิเราจะใส่น้ำปลาร้าเข้าไปด้วยเพราะว่ามันเหนียวหลายมันก็จะจำบ่แซ่บนะคะเนาะใส่น้ำมันเข้าไปอันนี้คือน้ำปลาแดกที่แม่น้อยปรุงแล้วนะคะแม่น้อยซื้อเขามาแล้วปลาแดกนะแม่น้อยเอามาปรุงอีกเทื่อนึงนะจ๊ะนี่ค่ะสำหรับการปรุงปลาแดกก็ไปค้นหาเอานะจ๊ะนะจ๊ะเดี๋ยวจะใส่ใบมะกรูดลงไปก็จบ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 ผ่านการชิมแล้วรสชาติทุกอย่างโอเคยกเว้นยกเว้นบักพริกค่ะใส่ลงไปอีกค่ะเอาละเดี๋ยวจะหั่นใบมะกรูดใส่แล้วค่อยมาโยกโยกโยกนะคะใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วนะจ๊ะแม่น้อยจะบอกว่า <coughs> แจ่วปลาแดกแม่น้อยนี่แจ่วบองบ่ว่าสิเป็นแจ่วบองต่อนหรือว่าแจ่วบองละเอียดแจ่วบองเครื่องผัดหรือว่าแจ่วบองเครื่องสดนะคะสีบ่เข้มส่วนมากเข้าไปซื้อแจ่วบองเขากินนี่จะเข้มแม่นบ่ล่ะเข้มกับเผ็ดเผ็ดกับเค็มแล้วก็นัวอาจจะนัวปลาแดกอีหยังก็แล้วแต่แต่ของแม่น้อยนี่คือคุยไปเลยค่ะไม่มีการเค็มค่ะมีแต่ความแซ่บนะคะถึงจะเป็นแจ่วบองก็จริงแจ่วบองต่อนก็จริงแต่ว่าไม่เค็มนะคะกินได้แบบจำหลายได้นะคะส่วนมากเขาไปซื้อแจ่วบองมานี่จำหลายบ่ได้ค่ะพี่น้องเค็มขอเวลายั่วใส่ก่อนเด้อยั่วยั่วอีกจักน้อยหนึ่งเนาะยั่วสักครู่ยั่วสักครู่เสร็จแล้วเรียบร้อยพร้อมจะกรอกลงกับปองปลาแดกขึ้นนะคะโอ้โหพี่น้องเอ้ยประเภทว่าเอาลงท้องไปนี่แสบใสมากๆอื้อหือเลิศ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 ที่หนึ่งบ่มีที่สองพี่น้องแสบแท้แน่นอนจ้า